สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Re:Birth ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับเรามาตอบคำถามอีกแล้วนะครับ แล้วก็มาแชร์ทีมผ่านด่านกันนะฮะ ก็คือเรื่องของการติดด่านนั่นเองครับ มีหลายคนสอบถามผมมาเยอะมากๆว่าพี่ เก้าสามสิบ อะคำถามยอดฮิตเลยนะ เก้าสามสิบ ผ่านยังไง <laughs> คืออธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่า เก้าสามสิบ ก่อนที่ผมจะผ่านเองอะผมก็เลือดตาแทบกระเด็นอยู่เหมือนกันเพื่อนๆ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เก้าสามสิบ เนี่ยเหตุผลที่หลายๆคนไม่ผ่านเลยนะ คือเราจะติดในเรื่องของสถานะแช่แข็งไว้เพื่อนๆ เออ มันจะมีตัวของราเนี่ยที่มันเป็นตัวของบอสเฟสหนึ่งกับเฟสสองอ่ะที่มันสามารถแช่แข็งเราได้ครับ พอมันแช่แข็งเราได้เสร็จปั๊บอ่ะเราติด ซี ซี ติดอะไรเงี้ย เวลาที่เราจะไปตีหรือไปอะไรอ่ะมันเสียจังหวะมันเสีย turn เว้ย ดังนั้นอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านนะครับผมสำหรับตัวของ เก้าขีดสามสิบ ฟังเลยนะครับ อันนี้สำคัญมาก เซตที่ผมเซตที่เราต้องเตรียมนะครับผมกลยุทธ์มาดูกลยุทธ์กันนะครับอ่ะตรงเนี้ยนะครับมันเป็นในเรื่องของตัวแช่แข็งใช่ไหมถ้าติดตัวแช่แข็งปั๊บเราต้องจำไว้ก่อนว่าเอ้ยตัวที่มันสามารถการสถานะแช่แข็งได้ ถ้าเป็นในตัวของ ไอ ดี เรามีใครบ้างนะครับ ก็คือ <coughs> ตัวของที่หากันง่ายๆก็คือลาเนียนะฮะเออก็คือไอตัวเมื่อกี้ครับที่มันอยู่ในด่านบอสนะครับลาเนียครับก็ถ้าใครที่มีหรือไม่มีอะไรก็ตามครับไปหาอะไรก็ได้ที่มันมีเอ่อภูมิคุ้มกันแช่แข็งไว้ซะนะครับพอได้มาเสร็จปั๊บเนี่ยให้ยัดอาวุธนะครับเท่าที่เรายัดไหวเลยนะครับเอาแบบสบายๆอ่ะเน้นแต่ว่าเน้นถึกๆนะอย่าตายเร็วเกินไปนะครับพยายามให้น้องแบบถึกๆเข้าไว้นะผมอ่ะยัดไป อ่ะพอยัดพอยัดตัวนี้เสร็จไปปั๊บเนี่ยถ้าในกรณีที่เพื่อนๆแบบว่าเอ้ยผมยังไม่ได้เอาดาวขึ้นเยอะนู่นนั่นนี่เอาไปยืนข้างหลังก่อนอ่าไปยืนข้างหลังก่อนครับเพื่อที่จะให้ตัวของน้องเนี่ยไม่โดน damage แรงเกินไป หรือไม่ตุเย่ตาลาเบ้จนเกินไปนะครับผมอ่ะทีนี้ตัวของน้อง <coughs> ตัวของน้องเนี่ยต้องการอะไรก็คือต้องการแบบเหมือนคล้ายๆว่าป่วนหน่อยนะครับผมแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเกาะแตกมูหน่อยครับก็คือเอาตัวของราเชลไปนะครับผมอ่ะเอาราเชลไปเพื่อที่จะเป็นเกาะแตกมูนะครับผมหักดาบมูเออหักดาบเดี่ยวได้ครับเพราะตัวละครบางตัวมันตีเจ็บมากเนาะเออแล้วก็จะเป็นตัวของอีวานอีวานยังไงก็ต้องมีติดครับเพราะว่าเอามาซับในเรื่องของโล่ทำให้ตัวของมันเก่งขึ้นแข็งขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปครับผมก็คือในเรื่องของตัวคารอนนะครับตัวของคารอนเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่เป็นตัวแบบสายแบบตัวของรีน่าแทนได้แล้วแต่เพื่อนๆมีแต่ของผมอ่ะไม่มีรีน่าเนาะผมก็ใส่เป็นตัวของคารอนไปนั่นเองครับมันก็ฮิวได้เหมือนกันเนาะเออแล้วก็สุดท้ายครับผมก็คือโอป้าแทโอของเราเน้นในการเคลียร์ damage wave นั่นเองนะครับแต่ของเพื่อนๆอาจจะแบบว่าเอ้ยของแน่นอนสิของพี่มันแบบเออมันโหดแล้วขนาดนี้แล้วอ่ะพี่ก็ผ่านได้สิอ่ะใช่จริงถูกต้องแต่ว่าก่อนที่ผมจะมาจุดตรงนี้ผมก็เป็นเหมือนเพื่อนๆมาก่อนผมเข้าใจเว้ยจริงดังนั้นน่ะสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารก็คือพยายามนะครับผมอย่าให้ตัวข้างหน้าตายนะครับคือเราไปมองย้อนกลับไปก่อนว่าเอ้ยถ้าตัวข้างหน้าของเราตายเนี่ยแสดงว่าเราผ่านไม่ได้แล้วเราต้องไปทำอะไรสักอย่างกับมันแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขึ้นหกดาวนะครับการตีบวกอุปกรณ์ให้มันถึกขึ้นนะครับผมออฟแนะนำนะครับออฟหลักเนี่ยควรเน้นไปทาง เอช พี Def แล้วก็ตัวของเอ่อ Def เปอร์เซ็นต์นะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้าอันไหนที่เอาขึ้นหกดาวได้นะครับผมเอ่ออัพของให้เต็มได้แนะนำเลยครับผมจริงๆ เอช พี Def และ เอช พี แล้วก็ Def นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะสำคัญมากๆนะครับประมาณนี้ เออของผมมันจะเป็นของสี่ช่องหน่อยไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่าของผมมันตอนนี้มันติดสิบสามแล้วอ่ะด่านสิบสามขีดสามสิบ สี่สิบแล้วอ่ะมันต้องอัพระดับนี้ครับผมมาถึงจะผ่านได้นะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลงดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของการเซตค่าด้วยนะครับว่าเซตค่ายังไงนะครับอืม มาด่านแรกนะครับผมแนะนำเลยนะครับฟัน damage ก่อนเลยครับ เออฟันไปก่อนเลยครับเพราะว่า เน้นเคลียร์หรือไม่ก็เกาะแตกก่อนก็ได้นะเกาะแตกของตัวของราเชลก่อนก็ได้ครับเกาะแตกแล้วก็ฟันได้ครับผมประมาณนี้ อืมเกาะแตกโมปึ้งแล้วก็เซตหย่อฟันเอาครับ ลืมไปว่าเราไม่ได้เล่นเอสเนาะเราเล่นตัวของแบบอ่าราชีราเชลราเชลราชีอะไรวะราเชลอืม นี่ฟันแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ แต่ขนาดของผมว่าของผมแรงนะอันนี้ยังยังตีตัวของตัวละครไม่เข้าเลยนะฮะเห็นไหมขนาดผมว่าผมถึกนะครับนี่ขนาดตัวละครผมหกดาวบวกห้าแล้วก็ถึกด้วยนะฮะ ผมโดนทีเกือบไปแล้วผมทุกคนดังนั้นบอกได้คำเดียวว่าอย่าดูถูก damage ของบอสนะครับแรงมากเลยครับผมอ่ะทำตัวถึกๆเข้าไว้จะดีมากๆนะครับผมอ่ะประมาณนั้น อ่ะฮิวขึ้นมาสวยครับ โอเค อันนี้ก็ตีชิวๆไปครับ อืมตีชิวๆไป ฟันไปครับแต่แต่อย่าให้ตัวของอาเนียเอออาอาอาเนียตายนะครับผมอ่ะพอมาถึงบอสครับซับโลขึ้นมาก่อนเลยครับเพราะว่าเราโดน damage มันแรงครับอืมซับโลขึ้นมาก่อนนะครับอืม พอซับโลเสร็จปั๊บอันนี้มันมีภูมิคุ้มกันแช่แข็งครับไม่ต้องไปทำอะไรมันมากนี่โหแรงไหมทุกคนแรงมากนะฮะอันนี้อย่าพยายามให้มันตายนะ ขนาดเรามีซับโล่แล้วนะทุกคนนะขนาดมีโล่ซับของตัวอีวานแล้วอ่ะแม่งโดนทีจะตายเอาโคตรจะรั่วแรงจัด อันนี้ขนาดไอผมโตแล้วนะทุกคน <laughs> โดนทีนี่เซ็ตหยอกเกือบไปนะผมอ่ะแล้วก็เกาะทำ damage เลยทีเนี้ย เกาะแตกโมเสร็จปั๊บฟัน damage รัวๆเลยครับ ตีไป โอเคอันนี้ต่อไปหนึ่งครับ ปึ้งยิงโอ้โหอันนี้ก็แรงอยู่นะทำไปเล่นไป แล้วก็ support มาได้ ชึบชึบ โอเค เนี่ยสังเกตนะครับเพื่อนๆถ้าตัวข้างหน้าของเพื่อนๆอ่ะมันอยู่ได้ครับมันอยู่ไหวครับเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆก็ผ่านจริงๆถ้าเพื่อนๆข้างหน้าอยู่ไหวนะข้างหลังไม่ต้องไปสนใจมันมากก็ได้ครับอ่า เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือข้างหน้าคุณต้องแท้งพอครับวิธีการที่ทำให้มันแท้งได้ก็คือการขึ้นหกดาวครับการขึ้นหกดาวการตีบวกห้าการหาอุปกรณ์มาใส่ที่ตรงสายมันจะทำให้ตัวของเราเก่งขึ้นมากๆนะผมแล้วก็แท้งมากๆด้วยนะครับประมาณนี้ง่ายไหมอืมเก้าขีดสามสิบจริงๆมันพูดเหมือนง่ายนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนที่ผมจะผ่านเองอ่ะผมก็ใช้วิธีที่ผมทำเหมือนกันที่แบบแชร์ไปเพื่อนๆนะครับส่วนมากเนี่ยที่เราสังเกตนะครับตัวของเราจะตายมากง่ายมากก็ ถ้าตัวตายง่ายให้เราสังเกตว่าเอ้ยบอสเนี่ยมันหรือแบบ monster เนี่ยมันชอบตีตัวไหนแบบเป็นหลักนะครับสมมติว่าตำแหน่งตัวของอีวานเนี่ยกับตัวของเอ่ออาเอ่อตัวของคารอนเนี่ยมันตีแบบบอสแม่งชอบตีสองตัวเนี้ยสองตำแหน่งเนี้ยเออเออมากก็ใส่ตัวถึกตรงเนี้ยเข้าไปนะครับแล้วก็ให้ตัวบางๆเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งข้างบนบนหน่อยนะครับเอาประมาณว่าตัวพวกเนี้ยรับตีนนะครับผมแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยแบบรับตีนนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นต้นนะครับอ่ะถ้าไม่ผ่านนะครับสิ่งที่เราต้องไปทำคือหนึ่งขึ้นดาวให้เป็นหกดาวซะนะตีให้เป็นตีบวกห้าซะนะแล้วก็ไปใส่อาวุธให้มันตรงสายซะนะซึ่งจะเน้นค่าหลักเป็นตัวของ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เดฟเปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับออฟลองไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ตีบวกสิบสองนะครับตีบวกสิบสองเสร็จปั๊บให้ลองลองมาลงอีกทีนึงถ้าไม่ผ่านให้ดูว่าไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับผมสมมติกด skill ไม่ทันไหมหรือเราต้องแบบกด heal ตอนจังหวะนี้ครับแก้ไขไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ผ่านเองนะครับในกรณีที่กดค่า auto นะครับผมแนะนำนะครับถ้าเล่นลาเชลเป็น key ก็กดเกาะแตกหมู่ไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้โอป้าแทโอเนี่ยแทงยับนะครับในการตีหมู่ประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากเลยนะครับผมประมาณนั้นตอนแรกผมก็ติดนะครับติดนานมากด้วยแต่พอมาอ่านดูดีๆจริงๆอ่ะสิ่งส่วนมากอ่ะที่เราติดอ่ะเราชอบโดนแช่แข็งทุกคนพอเราชอบโดนแช่แข็งเสร็จก็เลยตัวของเอา เอาตัวของพี่แบบลาเนียมาใส่แทนแล้วก็ทำให้มันถึกๆไว้ก็คือจบผ่านเลยแค่นั้นก็คือง่ายแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะถ้าใครที่ผ่านแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้จะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับว่าเออทีมนี้โอเคนะผ่านหน้าอะไรเงี้ยเอออันนี้ผมเดี๋ยวไปฟาร์มก่อน ของผมตอนนี้ติดอยู่ที่ประมาณแถวแถวสิบสาม สิบสามสิบสามนี่สิบสามแปดยังไม่ได้ไต่เลยครับมันถึกเกินอ่ะอันนี้ผมเอาออกนะครับอันอันนี้คือทีมที่ผมใช้นะครับแล้วก็ผมจะใช้เป็นตัวของ S นะครับในการเกาะแตกเนาะ
อยากลองดีก็เข้ามา
อยากลองนี้เข้ามานี่ทีมประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill ที่ผมใช้ก็จะเป็นศาสตร์เลยศาสตร์แล้วก็โล่นี่ประมาณนี้ อันนี้ทีมที่ผม auto นะครับไปโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมไปแล้วบ๊ายบาย